ที่ผมมายืนตรงนี้นะครับเพราะวันนี้นะครับผมจะอาสาพาคุณผู้ชมไปรู้จักเมืองไทยด้วยมุมมองใหม่ใน Discover Thailand ครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับสุดปลายแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนไหลลงสู่ทะเลตรงนี้เขาเรียกกันว่าปากน้ำครับและที่นี่นะครับวันนี้ผมได้นัดนางเอกนะครับสาวสุดสวยไว้เลยวันนี้เขามีวันหยุด2วันผมได้รับอาสาพาเธอไปสัมผัสกับธรรมชาติและศิลปะอันเลื่องชื่อของคนไทยครับ ป่านนี้คงมาแล้วครับไปดีกว่า โลคุณแอมครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
นางเอกสวยๆของเรานี่เองนะฮะวันนี้พร้อมที่จะเดินทางไปกับเราหรือยังฮะ
พร้อมค่ะ แต่อยากรู้ก่อนนะว่าจะพาไปเที่ยวไหนบ้าง
หมอไม่ได้หรอกครับถ้าเกิดบอกก่อนเดี๋ยวก็รู้แล้วก็มันก็ไม่เซอร์ไพรส์เลยฮะ
โอ้ยนิดนึงนะคะ นะ
โอเคได้ถ้าอย่างนั้นนะฮะเราไปชมไฮไลท์กันดีกว่าครับ
ปากน้ำคือจุดเริ่มต้นที่เราจะพาไปชื่นชมงานศิลป์บนเส้นทางสายบุรพาด้วยทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 หรือถนนสุขุมวิทนั่นเอง ที่แรกที่เราจะแวะก็คือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ ช้างโลหะสูงเท่าตึก 14 ชั้น งานเคาะโลหะด้วยมือแห่งแรก ซึ่งใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โฮสุดยอดอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ
ที่แรกก็ทึ่งแล้วค่ะพี่นายคะ
ทึ่งเลยครับผม
พี่นายรู้ไหมคะที่เนี่ยนะคะเขาเป็นประติมากรรมทองแดงที่เป็นช้างองค์ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
โอ้โฮขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อืม ใช่แล้วก็ใช้เทคนิคการเคาะโลหะด้วยมือเป็นที่แรกด้วยค่ะ
อืมใช่ๆๆแต่ผมเคยได้ยินนะครับว่าที่นิวยอร์กของอเมริกาเนี่ยก็มีเทพีเสรีภาพที่ใช้ทองแดงเหมือนกันนะครับ
อ๋อใช่ค่ะแต่นั้นเขาเป็นการหล่อโลหะทั้งชิ้นแล้วค่อยๆยกไปไงคะแต่เนี้ยเขาเคาะโลหะทีละชิ้นแล้วค่อยๆมาประกอบกันเป็นองค์ท่าน
อืม อืม
อืม
ผมว่านะระยะเวลาการก่อสร้างที่นี่นะที่ผมทราบมานะครับ10ปี
ใช่ใช้ช่างกี่คนรู้ไหม
ใช่ไหมครับ 270คน <laughs> เก่งไหมเอ
รู้ เก่งค่ะ
อเอางี้ดีกว่าก่อนที่เราจะไปชมข้างในกันเดี๋ยวเราไปสักการะท่านก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชม
ได้ค่ะ
ตามไปดูกันเลย เห็นเขาบอกว่ามีอธิษฐานได้ด้วย
อืมลองไหม
อธิษฐานเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าอธิษฐานตรงนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเสี่ยงทายแล้วเนี่ยต้องใช้นิ้วก้อยยกครับ ถ้ายกแล้วอาจจะ
อ๋อผู้หญิงนิ้วนางผู้ชายนิ้วก้อย
อ๋อผู้หญิงนิ้วนางผู้ชายนิ้วก้อยจะลองอธิษฐานดูไหมครับ
อื ม ไม่ดีกว่าค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
จะว่าไปแล้วใครมาเห็นอย่างนี้ก็ต้องตกตะลึงในความงดงามและความเพียรพยายามของช่างทุกๆคน และที่สำคัญความตั้งใจจริงของคุณเล็กวิริยพันธ์ ผู้ที่ตั้งใจสร้างพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้ให้เป็นมรดกของแผ่นดิน อาคารนี้มีด้วยกัน3ชั้น โดยสร้างขึ้นตามคติโลกทัศน์ของคนตะวันออก คือนครบาดาล โลกมนุษย์ และสวรรค์ ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือส่วนของนครบาดาล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุ ที่คุณเล็กได้เก็บรักษาไว้ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ส่วนชั้นที่2ซึ่งเป็นชั้นโลกมนุษย์นั้น ยิ่งเพิ่มความตะลึงให้กับเรามากขึ้นไปอีก เพราะนอกจากจะมีศิลปะโบราณวัตถุให้ชมแล้ว ชั้นนี้ยังมีงานปูนปั้นของช่างไทยที่ต้องเรียกว่างดงามตระการตาจริงๆ และการปั้นปูนนั้นก็ไม่ได้ร่างแบบเอาไว้ก่อน แถมยังประดับลวดลายด้วยเครื่องถ้วยเบญจรงค์ ที่จะต้องนำมาทุบให้แตกก่อน เพื่อที่จะนำมาประดับทีละชิ้นทีละชิ้น พอเงยหน้าขึ้นไปตรงเพดาน เราก็ถึงกับตาค้างกับแผนที่โลกโบราณที่ล้อมรอบด้วยจักราศี ถามไทยแล้วได้ความว่าเป็นฝีมือของช่างชาวเยอรมันที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องกระจกสีเป็นอย่างดี ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นสวรรค์แล้วครับ ชั้นนี้คือตัวอาคารที่เป็นรูปช้างเอราวัณ ผนังเป็นภาพวาดสีฝุ่น รูปสุริยะจักรวาล เบื้องหน้าของเราเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและรูปเคารพ ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์และสงบร่มเย็นจริงๆ
จริงๆแล้วเป็นทุกศาสนาเลยเนี่ยที่อยู่ในนี้หลายๆศาสนานะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้วใช้ศิลปะหลายแบบมากเลยนะคะสวยมากเลยอะรู้สึกอิ่มใจมากเลยค่ะไม่อยากไปไหนแล้ว
อืม ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าคุณผู้ชมรออยู่ยังไงยังไงคุณกับผมก็ต้องพาคุณผู้ชมไปดูกัน
ก็ได้ค่ะแต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าใกล้ๆกรุงเทพแค่เนี้ยเราก็สามารถสัมผัสได้ถึงความมหัศจรรย์ของเมืองไทยอะค่ะ
ใช่ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับไปเลยดีกว่า